สวัสดีครับ วันนี้จะพามาไหว้พระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
ไปแล้วจริงๆแล้วไม่ต้องไม่ต้องจำกัด
พระธาตุเชิงชุมนี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสกลนครนะครับ และเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองประจำภาคอีสานอีกพระธาตุหนึ่งนอกจากพระธาตุพนมครับ มีโอกาสผ่านมาทางอำเภอเมืองสกลนครอย่าลืมมาแวะไหว้สักการะพระธาตุเชิงชุมนะครับ สวัสดีครับ